เรื่องสิริมาผู้ต้นร้ายปลายดี นางสิริมาหลังจากได้สำเร็จโสดาปัตติผลเป็นโสดาบันแล้ว ได้ทูลอาราธนาพระทศพลเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เพื่อเสวยพระกยาหารในวันรุ่งขึ้น ได้ถวายมหาทานอันโอฬารและประณีต ตั้งแต่นั้นมาได้ถวายอาหารแก่ภิกษุวันละ8 รูปเป็นประจำนางได้เอาใจใส่สั่งคนรับใช้ให้ทำของประณีตถวายสงฆ์ ใส่ให้จนเต็มบาตรทุกรูป อาหารที่พระรูปเดียวรับไปจากบ้านของนางพอเลี้ยงพระถึง3 หรือ 4 รูป ต่อมาวันหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งไปรับอาหารที่บ้านของนางสิริมาแล้วกลับมา ตกตอนเย็นนั่งสนทนากับเพื่อนภิกษุด้วยกัน รูปหนึ่งถามขึ้นว่า อาวุโส วันนี้ท่านไปรับอาหารบิณฑบาตที่ใด ที่บ้านของนางสิริมาท่านตอบ อาหารดีไหม ดีมากดีจนพูดไม่ถูกปริมาณก็มากด้วย อาหารที่นางถวายแก่ข้าพเจ้านั้นแจกจ่ายแก่เพื่อนๆได้ถึง3 หรือ 4 รูป แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ นางสวยเหลือเกิน การได้มองดูนางดีกว่าไทยธรรมของนางเสียอีก ท่านลองคิดดูเถิดว่าจะเลิศปานใด ปากจมูกคอมือเท้าของนางดูงามละเมียดละไมไปหมด ภิกษุรูปนั้นได้ฟังเพื่อนเล่าดังนี้ก็กระหายใคร่ได้เห็นนางสิริมาบ้าง จึงถามถึงลำดับของตนว่าจะได้ไปเมื่อใด ก็ทราบว่าวันพรุ่งนี้เป็นลำดับของตนดีใจเป็นนักหนา วันรุ่งขึ้นเมื่ออรุณยังไม่ทันเบิกฟ้าก็รีบเข้าไปที่โรงสลาก ได้เป็นหัวหน้าพระอีก7 รูปไปสู่บ้านเขานางสิริมาเพื่อรับอาหาร บังเอิญนางสิริมาล้มป่วยลงโดยกระทันหันตั้งแต่วันวาน จึงเปลื้องเครื่องอาภรณ์ที่สวยงามออกแล้วนอนสมอยู่ เมื่อเวลาพระมาถึง นางได้สั่งสาวใช้ให้จัดแจงให้เรียบร้อยเหมือนอย่างที่นางเคยทำเอง คือนิมนต์ให้พระคุณเจ้านั่ง แล้วเอาบาตรไปบรรจุโภชนะให้เต็มแล้วถวายข้าวยาคูหรือข้าวเสวยแก่พระคุณเจ้า หญิงรับใช้ได้ทำตามที่นางสั่งไว้ทุกประการ เสร็จแล้วบอกให้นางทราบ นางจึงขอร้องให้หญิงรับใช้ช่วยกันประคองนางออกไปเพื่อไหว้พระคุณเจ้า ทั้งๆที่กำลังจับไข้อยู่ตัวของนางจึงสั่นน้อยๆ ภิกษุรูปนั้นเห็นนางสิริมาแล้วตะลึงในความงามพลางคิดว่า โอ้กำลังเจ็บไข้อยู่ยังงามถึงปานนี้ ในเวลาไม่เจ็บป่วยประดับประดาด้วยสรีราภรณ์อลังการอันสวยงาม นางนี้จะมีรูปสมบัติเลิศปานใดหนอ ขณะนั้นเอง กิเลสที่ท่านเคยสั่งสมไว้หลายโกฏิปีก็ฟูขึ้นประหนึ่งถูกแรงลม ท่านนั้นมีใจจดจ่ออยู่แต่นางสิริมา ไม่สามารถฉันอาหารใดๆได้เลย กลับสู่วิหารแล้วปิดบาตรไว้โดยไม่ได้แตะต้อง เอาจีวรคลุมศีรษะนอนรำพึงถึงสิริมาด้วยความหลงไหล ภิกษุผู้เป็นสหายกันทราบความนั้นพยายามชี้แจงและอ้อนวอนให้ท่านฉันอาหารแต่ก็ไร้ผลจึงอดอาหารไปทั้งวัน และเย็นวันนั้นเองนางสิริมาก็ตาย พระเจ้าพิมพิสารให้ราชบุรุษไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า บัดนี้นางสิริมาน้องสาวของหมอชีวกตายเสียแล้ว พระศาสดาทรงทราบเรื่องการตายของนางสิริมา และทรงทราบเรื่องภิกษุผู้หลงไหลในรูปของนางสิริมานั้น ด้วยทรงเห็นเป็นโอกาสที่จะแสดงสัจธรรมบางประการ และทรงเห็นอุบายที่จะสอนภิกษุรูปนั้นและประชาชนทั้งหลายให้ทราบถึงความเป็นไปแห่งชีวิต จึงทรงรับสั่งถึงพระราชาพิมพิสารว่า ขอให้รักษาศพของนางสิริมาไว้ในป่าช้าผีดิบ อย่าให้กาและสุนัขเป็นต้นกัดกิน พระราชาทรงทราบแล้วทรงทำตามพุทธบัญชา เพราะทรงแน่พระทัยว่าพระศาสดาจะต้องทรงมีพระอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน3 วันล่วงไปตามลำดับ ในวันที่สี่สรีระนั้นขึ้นพองน้ำเน่าไหลเยิ้มไปทั่วทั้งร่าง สรีระทั้งสิ้นแตกออกเปื่อยเน่าและผุพัง พระราชาให้ราชบุรุษเที่ยวตีกลองประกาศทั่วพระนครว่า เว้นแต่เด็กหรือคนชราเฝ้าเรือนแล้ว ใครไม่ไปดูนางสิริมาจะถูกปรับ8 กหาปณะ แล้วทรงส่งข่าวไปถึงพระผู้มีพระภาค หากพระพุทธองค์และภิกษุสงฆ์จะดูนางสิริมาด้วยก็จะเป็นการดี พระศาสดาตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่าจะเสด็จไปดูศพนางสิริมาพร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก ภิกษุรูปนั้นพอทราบว่าพระศาสดาและภิกษุสงฆ์จะไปดูนางสิริมาเท่านั้น แม้จะอดอาหารมาตั้ง4 วันแล้วก็รีบลุกขึ้นทันที เอาอาหารที่บูดเน่าในบาตรนั้นทิ้ง เช็ดบาตรเรียบร้อยแล้วเอาใส่ถุงบาตรไปกับหมู่ภิกษุ พระศาสดาผู้อันภิกษุสงฆ์แวดล้อมแล้ว ประทับยืนอยู่ข้างหนึ่ง แม้ภิกษุณีสงฆ์ราชบริษัท อุบาสกบริษัท และอุบาสิกาบริษัทก็ยืนอยู่ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง พระศาสดาตรัสถามพระราชาว่า มหาบพิตรร่างนั้นคือใคร นางสิริมาพระเจ้าข้า พระราชาตรัสตอบ นางสิริมาหรือนั่น พระพุทธองค์ทรงถามซ้ำ พระเจ้าข้า พระราชาทูลตอบ มหาบพิตร ถ้าอย่างนั้น ขอให้พระองค์ยังราชบุรุษให้เที่ยวประกาศในพระนครว่า ใครให้ทรัพย์1,000แล้วจงมารับนางสิริมาไป พระราชารับสั่งให้ราชบุรุษทำอย่างนั้นแล้ว ราชบุรุษเที่ยวประกาศทั่วพระนคร ไม่มีใครเลยที่จะรับนางสิริมาเป็นของตน ราชบุรุษประกาศลดราคาลงตามลำดับ 500 250 200 100 50 10 5 กหาปณะ 1 กหาปณะ ครึ่งกหาปณะ บาทเดียว มาศกหนึ่ง กากนิกหนึ่ง ในที่สุดประกาศให้เปล่าก็ไม่มีใครรับ พระราชาทูลความทั้งปวงให้พระศาสดาทรงทราบแล้ว พระผู้เจนจบรู้แจ้งแล้วซึ่งโลกและธรรมทั้งปวง ทอดพระเนตรภิกษุทั้งมวลแล้วตรัสว่า ดูเถิดภิกษุทั้งหลาย ดูสตรีอันเป็นที่รักที่พอใจของคนเป็นอันมาก เมื่อก่อนนี้ให้ทรัพย์พันกหาปณะแล้วให้อยู่ร่วมด้วยนางสิริมาเพียงวันเดียว คนทั้งหลายก็แย่งกัน บัดนี้เวลาล่วงไปเพียง 5-6 วันเท่านั้น ร่างเดียวกันนี้แม้ให้เปล่าก็ไม่มีใครต้องการ ภิกษุทั้งหลาย รูปที่มีความงามถึงปานนี้ ถึงแล้วซึ่งความสิ้นและความเสื่อมไปตามธรรมดาของรูปทั้งหลาย รูปนี้เป็นอย่างไร รูปอื่นก็อย่างนั้น รูปอื่นเป็นอย่างไร รูปนี้ก็อย่างนั้น ภิกษุทั้งหลาย ดูเถิด ดูร่างกายที่เปื่อยเน่า มีกลิ่นเหม็น มีกระดูกเป็นโครง อันเนื้อและเลือดซึ่งเกิดแต่กรรมทำให้วิจิตรแล้ว ร่างกายนี้อาดูร ไม่มีความเที่ยงหรือยั่งยืน แต่คนส่วนมากก็ยังดำริถึงด้วยความกำหนัดพอใจ เมื่อจบพระธรรมเทศนาลง ธรรมาภิสมัยคือการรู้ธรรมได้เกิดขึ้นแล้วแก่บุคคลเป็นอันมาก แม้ภิกษุรูปที่ติดใจร่างกายของนางสิริมายิ่งนักก็ได้สำเร็จโสดาปัตติผล พระผู้มีพระภาคทรงใช้หนามจากต้นไม้ต้นเดียวกันนั้นเอาบ่วงหนามที่เสียบภิกษุสาวกของพระองค์มาเป็นเวลาหลายวัน ถึงกับฉันไม่ได้นอนไม่หลับ ทรงใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่ง วิธีเดียวกันนี้ได้เคยทรงโปรดพระนันทะโอรสแห่งพระนานางให้สำเร็จมรรคผลมาแล้วเช่นกัน โดยพระนันทะได้ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อหญิงงาม ตามที่พระศาสดาทรงให้ปฏิญาณว่า หากประพฤติพรหมจรรย์ปฏิบัติธรรมตามพระดำรัสสั่งของพระองค์แล้วจะทรงเป็นประกันให้ได้หญิงงาม และแล้วทรงพาพระนันทะนั้นเที่ยวดูความงามแห่งหญิงในราชสกุลต่างๆในที่สุดพระนันทะได้เห็นแจ้งว่าความงามไม่มีที่สิ้นสุด คนที่ตนเคยรักเคยหลงไหลในความงามในกาลก่อนนั้น เมื่อเทียบกับความงามของหญิงคนอื่นๆที่ตนได้พบเห็นในภายหลังแล้ว ความสวยงามของหญิงที่ตนรักนั้นมีประมาณน้อยเหลือเกิน เมื่อว่างจากการเที่ยวดูหญิงงามท่านก็ทำสมถะและวิปัสสนายังจิตให้สงบแจ่มแจ้ง ในที่สุดได้เห็นสภาวะแห่งชีวิตตามความเป็นจริงว่าไม่ควรหลงไหลยึดมั่นถือมั่น เพราะความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ตามสัดส่วนที่ยึดมั่นถือมั่นนั้น จึงได้สำเร็จอรหัตผลไม่ต้องการหญิงงามใดๆอีกต่อไป พระศาสดาทรงเป็นผู้พ้นจากการประกันไปโดยปริยาย นี่คือพุทธจริยาวิธีหนามยอกเอาหนามบ่งของพระองค์